สาว
สวัสดีครับ พบกับพวกเราช่อง BANGWHAN นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนครับ
ใช่ปะเนี่ยที่นี่คือบ้านสวนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
<laughs>
ก็ตอนนี้เหลือแต่บ้านสวนของเรา
ตั้งแต่งาน
โดดเดี่ยวเลย
โดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ก็ ลงลึงครับ
โลกเลิงครับผม มาเดี๋ยวอธิบายกันก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับ บ้านสวนนะครับผ่านมาประมาณเดือนถึง2เดือนนะครับผม
ใช่
นี่เลย
เราก็ไม่ได้อัปเดตเลยเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่า ที่นี่ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับในช่วงเดือน2เดือนที่แล้วนะ
ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่นะครับ
ใช่ อ่ะคุณทำอะไรบ้างพันเบน
ตรงนี้นะครับก็ ขุดเป็นอ่างน้ำนะครับ นี่ใหญ่มาก
ใช่
กว้างมาก ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับ แมคโครก็ยังอยู่กลางน้ำอยู่เลย
ใช่ซึ่งพันเบนล้มต้นลำไยไปเกือบ 20-30 ต้น
ครึ่งสวนเลยนะ
ครึ่งสวน
เพราะว่า เมื่อไหร่ก็น้ำท่วมสวนนะครับ
ครับ
ก็เลยขุดอ่างเป็นบ่อใหญ่แบบนี้เลย
อืม
ตอนแรกว่าจะขุดเป็นสระเล็กๆ แต่ว่า กลัวน้ำจะท่วมอยู่ตลอด ตอนนี้ก็ขุดแล้วก็เอาดินมาถมตรงหน้าบ้านของเรา ตรงนี้
อืมนี่นะ
หมดเลย ที่เรายืนนี่ก็เป็นลานเลยนะครับ
อืม
นี่บ้านสวนของเราจากสูงนะ เหลือเตี้ยเลย
ใช่แต่ก็ถือว่าดีนะถือว่าดี
ก็ ใช่ครับ อนาคตนี่คือข้างหน้านี้เราจะเป็นลานหน้าบ้านสวนของเราเลย แล้วก็จะมีอ่างน้ำอะไร
ซึ่งอาณาเขตก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับอ่างน้ำจะกว้างประมาณนี้เลยนะครับ
ใช่
ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ น่าจะใกล้ๆแล้วเสร็จก็น่าจะเดือนนี้อาจจะแล้วละ
ใช่
เพราะว่าน้ำอะไรก็เริ่ม
เริ่มมีละ เพราะว่ามันขุดลึกกว่านี้ไม่ได้แล้ว
มีละ
น้ำมันออกอยู่ตลอดครับ
ครับ
เพราะว่าที่สวนของผมนี่มัน คล้ายๆเหมือนเป็นตาน้ำ ยิ่งขุดก็น้ำยิ่งออก
น้ำผุดขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
ก็อนาคตผ่านเบนซ์บอกว่าถ้าน้ำเต็มอาจจะใช้คำว่าเปิดเป็นที่ตกปลาได้ด้วย
ก็จะเลี้ยงปลาแล้วก็อาจจะเปิดเป็น บ่อตกปลานะครับ เพราะว่า มันไม่ลึกมากแล้วก็ไม่ชัน
ข้อดีตรงนี้คือ เราสามารถที่จะทอดแหได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ
ใช่
กับตรงนี้ได้เลยนะครับ
อนาคตนะครับ
โอเคบ่อน้ำผ่านไปนะครับ ส่วนนี้ครับเดี๋ยวผมจะถอยมาให้ทุกคนดูนะว่า บ้านเราตอนนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้เราต้องใช้คำว่าต้องเริ่ม ปลูกดอกไม้แล้วก็เคลียร์หญ้าอะไรต่างๆใหม่หมด
ใช่ แต่ว่าตรงที่เรายืนตรงนี้นี่พื้นยังไม่เรียบนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอารถไถมาปรับพื้นที่ให้มันเรียบแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มแบบ ทำกิจกรรมพวกลาน camp ของเราตอนนั้นเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ <laughs> โละไปไว้นู่นหมดเลย
โละไปไว้นู่นหมดเลย
เราก็จะทำลาน camp แล้วก็จะมีพวกโซนปลูกดอกไม้อะไร ดอกไม้เก่าของเรานะครับ ก็ เอามาปลูกชั่วคราวไว้ตรงหน้าบ้านของเรานี่ก่อน มันยังไม่ตายนะครับ ก็ขุดไว้แล้วก็เอามาปลูกไว้ เพื่อไม่ให้มันตายนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม
ใช่
ก็เหมือนเริ่มใหม่ เริ่มก็ไม่เชิงเริ่มใหม่หรอกก็เริ่มอีก 50% ของบ้านสวนแล้วกันเนาะ
ใช่ คล้ายๆเหมือนปรับพื้นที่
ใช่
ใหม่
นี่ครับผมให้
เมื่อไหร่ก็น้ำท่วมน้ำท่วมบ้านสวน เมื่อไหร่ก็น้ำท่วมบ้านสวน
รอบนี้
ทำคลิปไม่ได้อีกละ
ไม่ท่วมละ
รอบนี้ไม่ท่วมแล้วนะครับ
แล้วก็อันนี้ลำไยเริ่มออกแล้วนะครับผมสำหรับ ที่ตรงบ้านสวนนี้นะ แต่พันเบนซ์ก็มีอีกสวนหนึ่งนะครับผม
อันนั้นเป็นสวนที่บ้านผมเนาะ อันนี้เป็น บ้านสวนของยายหมองอุ้ย
ของอุ้ยนี่เต็มต้นเลยครับ
ขนาดนี้กำลังลูกประมาณเท่านี้เลย เท่าบ้านผมเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็อันนี้ประมาณ กลางๆเดือนหน้าน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว
เพราะมันใหญ่ไม่เต็มที่เนาะ
ใช่ ส่วนของผมก็ประมาณนี้ ใหญ่กว่านี้นิดนึงบ้าง
ก็ฟิลนี้เป็นการอัปเดตแล้วกันเนาะอัปเดตที่บ้านสวนนะครับ
ใช่
เดี๋ยวพามาดูตรงนี้อีกนะครับ
ที่ตกปลาของเรา
ที่ตกปลานะครับ
นี่ ที่ตกปลาก็
เราก็รื้อ
เอาหลังคาออกนะ หลังคาที่เราเอาเป็นใบต้นมะพร้าวเนาะ ก็เหลือแต่โครงกับ หานอะ แต่น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับ
ก็สามารถ ตกปลาได้อยู่นะครับ
ใช่
ส่วนวัวตรงนู้นไม่เกี่ยวนะครับ เป็นของอีกเจ้าหนึ่งครับ
ไม่ใช่วัวของเรานะครับ
แต่นี้เสียวมากเลยพันมะพร้าวมันแก่แบบพร้อมที่จะตกเลย
โบ
แลมโบ้ก็อยู่ตรงนี้มาโบ้มา แลมโบ้ก็จะวิ่งเล่นอยู่ที่บ้านสวนบ่อยๆนะครับผม วิ่งทุกวันนะครับ ก็ไม่ผอมสักที
อ้วนนะ
อ้วนตับเลย ได้2 ปีแล้ว 2-3 ปีแล้วนะแลมโบ้
วันนี้บรรยากาศที่บ้านสวนนี่คือแบบดีมาก ไม่ร้อนไม่แดด
ไม่ร้อน ก็ถือว่าดี
บรรยากาศเย็น
คือตอนแรกเรากะจะได้ถ่ายเมื่อ 4-5 วันที่แล้วละ
ใช่
แต่คือเขาทำงานกันเนาะแล้วมีเสียงค่อนข้างที่จะดังนะครับ
ก็วันนี้ก็ทำงานนะครับ แต่ว่าเขา ทยอยเอาดินออกไปข้างนอก เพราะว่า ดินอ่ะมันเยอะเกินจนแบบไม่รู้จะเอาไปถมที่ไหนละ ก็ทยอยออกไปไว้ข้างนอกก่อน
ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ตรงกลางนี้ใช่ไหมที่จะเอาออก
ใช่เดี๋ยวตรงกลางเสร็จแล้วก็จะปรับพื้นที่ตรงนู้น เสร็จแล้วก็เสร็จละแล้วก็จะมีรถไถปรับ อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเราก็จะทำงานแบบสะดวกสบายแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าเขามาทำงานเดี๋ยวเราก็จะหยุดพักสักครู่หนึ่งอาจจะถ่ายให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ
โอเคปะเราเข้าไปสู่ตัวบ้านบ้างเลยครับโอ้วันนี้
มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ ดอกไม้อะไรก็เหี่ยวแห้ง ไปจำนวนหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ผ่านเป็นก็เอามาชำมาปลูกให้มันไม่ตายนะครับ แต่ดอกอันนี้ก็ขึ้นดีเหมือนกันนะครับนี่ บานตลอดนะครับเมื่อเรามาทำคลิปนะ นี่ก็ในโซนบ้านนะครับ
ยังดี
ดีอยู่เลยนะครับไม่ได้แบบ ไม่มีมอดด้วยนะประเด็นอะคือ เราฉีดไปแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มีอีกเลยนะครับ
เรา
แปลกมาก
ไม่สวนเราก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
นี่ก็เป็น วิวจากในบ้านสวนนะครับ อีกหน่อยก็จะเห็นเป็น น้ำที่เต็มตรงนี้นะครับแล้วก็ปลูกพืชผักอะไรก็จะสบายแล้วครับอาจจะสูบน้ำจากตรงนี้มารดน้ำก็ยังได้ โอเคครับผมก็ นั่นแหละครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับผม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอาหาร กินกันนะครับในช่วงเที่ยงๆแล้วกันเนาะ
ใช่
ก่อนที่เราจะเข้าป่าด้วยใช่ต้องบอกว่าเราจะเข้าป่ากันอีกนะครับ
วันนี้น่าจะไป camp ในป่านะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปป่าไหนเนาะ ก็ ช่วงเช้าก็อยู่ที่บ้านสวนก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะเข้าป่ากัน
ประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจัดเตรียมอะไรสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำอาหารมา
นี่ มาดูกัน
อันนี้เอาอะไรมาบ้าง
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
เอานี้จะเป็นเมนู แกง เห็ดรวมนะครับผมแล้วก็ใส่กระดูกหมู
แกงส้มเห็ดรวมครับ ก็ไม่มีเห็ดรวมอะไรมากครับก็จะเป็นเห็ดอะไรนะ
เป็นเห็ดที่ผมซื้อมาจากใน โลตัสแล้วกันเนาะ
อ๋อ
เป็นรวมนะมันรวมไว้นะครับก็มีหลายชนิดอันนี้น่าจะเป็น
ใช่
เห็ดชิเมจิอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เป็นเห็ด
ชื่อมิโจ
มันนะ ชิเมจิได้เหรอ ก็ประมาณนี้แหละก็เห็ดรวมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำกินกันในวันนี้นะครับผม
ใช่ เราจะแกงส้มนะครับ
ครับผมชะอมไข่ไม่มีนะครับ
ใส่ข่ากับ ตะไคร้กับหอมแดงนะครับลงไป ต้มก่อน รากผักชีเนาะ ใบมะกรูด ตามด้วยกะปินิดหน่อย เมื่อกี้ผมใส่เป็น คนอเนาะ คนอเขาเรียกว่าอะไร
คนอซุปก้อน
คนอซุปก้อนลงไปด้วย ให้มันอร่อย
อันนี้ก็คือรอใช่ไหม
รอให้น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเนื้อหมูลงไปนะครับ
ครับ
เราจะใส่มะเขือส้มลงไปด้วยนะครับ ให้มันมีความเปรี้ยวของมะเขือส้ม
น้ำเดือดพุดๆแล้วครับตอนนี้
ใส่เห็ดลงไป
รวมเห็ดเลยนะครับวันนี้
เยอะอยู่นะ รอครับ
ปรุงครับผม
เราจะใส่ชูรส แล้วก็รสดี
แล้วก็รออีกเช่นเคยครับผม ดูความน่ากินนะครับทุกคน
ลองชิมน้ำดูก่อนนะว่า รสชาติเป็นยังไงบ้าง
กับข้าวช่วงเที่ยงของพวกเรานะครับ
ขาดเปรี้ยวครับ
โอเคเดี๋ยวผ่ามะนาวบีบจบข่าว
เหลือแต่มะนาวเนาะ ตอนนี้เห็ดของเราน่าจะสุกแล้วนะครับ
ว้าว
เราก็จะใส่มะนาวลงไปเลย เมื่อกี้ชิมแล้วมันเหมือนจะขาดแต่เปรี้ยวมะนาวนะครับ ลองชิมกันนะ2 กีบ กูชอบ
ลามา
พอแล้ว
โอเคไป มาเด้อพี่น้อง
มากินข้าวกันครับ
วันนี้เป็นข้าวนึ่งเนาะ
วันนี้ เป็นข้าวเหนียวเนาะ เหนียวจริงครับ ติดมือ
สดน้ำกันก่อน ขอท่าครับ
อืม
ให้กินมดกว่าพัน
ต้องหมดอ่ะ อันนี้เป็นข้าวเที่ยง เห็ดออริจินะ
ตอนนี้พี่ๆเขา ขุดเอาดินออกก็น่าจะพักเที่ยงเหมือนกันนะครับ น่าจะไปหาข้าวอะไรกินนะ
น้ำนี่น่าจะประมาณ2 อาทิตย์น่าจะเต็มอ่ะ
ถ้าฝนตกเยอะๆใช่ไหม
ใช่
แต่ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกเลยครับ
ใช่ครับ
จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนครึ้มทุกวันนะครับครึ้มครึ้มนะครับ
ครึ้มแต่ไม่ตกนะครับ เห็นแต่ ตกที่บ้านพี่ยานี่กับพี่เชฟเนาะ ตกน่าจะตกทุกวันอะ ดูแล้วนะ เพราะว่าข้างบนดอยนี่มันคือครึ้มหมดเลย
ซึ่งคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็น กำลังทานข้าวที่ข้าวเย็นกันใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับว่ากินข้าวเย็นกับอะไรนะครับ ที่บ้านสวนก็เดี๋ยวจะพยายาม เข้ามาถ่าย ให้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ว่า ตอนนี้เขาทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งที่พันเบนซ์แพนๆไว้ก็คือเดี๋ยวเขาจะปลูกเป็นต้นมะพร้าวนะครับ น่าจะรอบอ่างเลยใช่ไหม
มะพร้าวน้ำหอม
อ๋อเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อืม
ทุกทีที่บ้านพันเบนซ์จะเป็นมะพร้าวไฟใช่ไหม
เพราะว่ามะพร้าว ไฟมะพร้าวหัวคนแก่น ลูกใหญ่ๆนะครับมันจะ <coughs> ต้นไม้ต้นมันจะสูง แล้วก็เอายากด้วย
ครับ
แต่ถ้าเราหาต้นมะพร้าวน้ำหอมแบบพันธุ์เตี้ยๆมาเนาะมันก็จะสะดวกสบายในการแบบ เอามะพร้าวอ่ะ
อาจจะได้เห็นนะครับในการ ปลูกเนาะ ตรง หน้าบ้านอะไรเราก็เดี๋ยวจะได้เห็นแน่นอนนะครับ ถ้าแบบรถเขามา ไถหน้าดินให้มันเรียบนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันใหม่เลยครับ เริ่มปลูกดอก ทำอะไรใหม่หมดนะครับ
จัดแจงใหม่เนาะ
ลาน camp อย่างนี้เนาะที่เคยมี ก็เดี๋ยวจะทำนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แบบ มี เป้าหมายใหม่นะครับ ในการปรับปรุงบ้านสวนให้กลับมาแบบ บรรยากาศดีเหมือนเดิมนะครับผม
จะได้หาแบบมีไอเดียใหม่ด้วยครับ
ใช่ ก็เป็นจังหวะที่พอดีมากๆนะครับ ก็คือเริ่มทำในช่วงแบบ
อืม
ก่อนหมดหน้าร้อนนะครับ ก็เข้าหน้าฝนพอดี ถ้าเราปลูกพืชผักอะไรก็น่าจะ อุ่นใจนะครับ ในเรื่องของการรดน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ ผมก็ เลี้ยงปลา เอาอาหารให้ปลา
เนาะเดี๋ยวเราถ่ายแบบตอนแบบปล่อยปลาอะไรพวกนี้นะว่าเราปล่อยปลาอะไรลงไปบ้างนะครับ แน่ปลานิลเนาะ ปลานิลปลาช่อน
อืม
ยี่สกไหม
ใช่ เพราะว่าจะเป็นปลาเกล็ด
ส่วนใหญ่เป็นปลากินพืชใช่ไหมที่จะปล่อย
อืม ปลาดุกนี่คิดว่าจะไม่ปล่อยนะครับเพราะว่า ปลาดุกอะพอมันโตขึ้น มันกินปลาเล็ก
เอาเป็นปลากินพืชน่าจะดีกว่านะ เลี้ยงกุ้งนะครับ
กุ้งฝอยอะ
กุ้งฝอยอ่ะ จะได้แบบหลากหลายนิดนึง
จริงๆมันก็มี ธรรมชาติมันก็มีเองแหละ แต่เราต้องเอามาปล่อยกัน
โอ้อีกหน่อยมีกบมีบัวมีอะไรโอ้เพียบเลย บ่อตกปลาที่ข้างๆบ้านสวนนะครับ ที่เคยเปิดให้ตกก็ตอนนี้ ไม่ได้เปิดแล้วนะครับผมก็ปิดชั่วคราวนะครับ
ปิด
น่าจะด้วยมันเป็นหน้าฝนเนาะอาจจะเป็นแบบให้ปลามันวางไข่อะไรอย่างงี้เนาะ
วางไข่ มันเป็นช่วงฤดูการวางไข่ปลา
ทุกที่นะครับ ทุกที่น่าจะงดให้ตกปลานะครับ เพราะว่าเป็นช่วงของการวางไข่ของปลานะครับ จะได้แบบ มีปลาเยอะๆนะครับ
นอกจากจะเป็นปลาเลี้ยง
อย่างบ่อปลาอย่างเงี้ยเนาะ ก็น่าจะ คลิปนี้ก็น่าจะทำให้ทุกคน หายคิดถึงบ้านสวนแล้วกันนะครับ
ใช่
ก็คิดกันมานานแล้วแหละว่าเราอยากจะเข้ามาถ่ายกันนะครับ แต่จังหวะแล้วก็ การทำงานตรงนี้ก็เหมือนแบบ ยังไม่ถึงจังหวะเนาะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราได้เข้ามา ในตอนที่แบบใกล้จะเริ่มแล้วเสร็จละกับการขุดบ่อนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็จะพยายามเข้ามาถ่ายเรื่อยๆนะครับ ที่บ้านสวนนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe กันมาเยอะนะครับ แล้วก็รอติดตามนะครับ วิวัฒนาการของบ้านสวนจะเป็นไปในแนวทางแบบไหนนะครับ
อือฮึ ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เริ่มมาละ เริ่มมาละ